สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะครูจะมาสอนเรื่อง คำพ้องเสียง วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ก่อนอื่นนะคะเรามาทบทวนความหมายของคำพ้องกันก่อนนะคะ คำพ้องคือคำที่มีการเขียนหรืออ่านออกเสียงเหมือนกันแบ่งเป็นสองชนิดคือคำพ้องรูปและคำพ้องเสียง เรามาดูความหมายของคำพ้องเสียงกันนะคะ คำพ้องเสียงคือคำที่มีเสียงเหมือนกันแต่สะกดแตกต่างกันมีความหมายไม่เหมือนกันนะคะ คำพ้องเสียงมีสามลักษณะคือ หนึ่ง อ่านออกเสียงเหมือนกัน สอง เขียนต่างกัน สาม ความหมายต่างกันนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำพ้องเสียงนะคะเด็กๆดูภาพนะคะ ภาพนี้เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่คะ ภาพนี้คือคำว่า รถนะคะรถที่ใช้ดอเด็กนะคะเด็กๆหมายถึงเทราดสาดน้ำลงไปให้เปียกชุ่มนะคะ ต่อไปภาพที่สองนะคะภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า รถนะคะรถที่เป็นถอถุงนะคะความหมายก็คือพาหนะซึ่งเคลื่อนที่ได้ด้วยล้อเห็นไหมคะเด็กๆออกเสียงเหมือนกันเขียนไม่เหมือนกันและความหมายไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะเด็กๆภาพแรกนะคะภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า สุขนะคะสออุกอสุขนะคะสุขที่ใช้สอเสือ ความหมายก็คือ พ้นจากห่ามเปลี่ยนสภาพจากดิบนะคะ ต่อไปภาพที่สองภาพนี้เป็นภาพอะไรคะเป็นวันวันหนึ่งที่อยู่ในปฏิทิน ภาพนี้คือคำว่า สุขค่ะแต่เป็นสอศาลาสระอุกอไก่รอเรือกะลันนะคะความหมายก็คือชื่อวันที่หกของสัปดาห์เห็นไหมคะอ่านสุขเหมือนกันเขียนไม่เหมือนกันและความหมายไม่เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะเด็กๆดูภาพนะคะภาพนี้มือทั้งสองข้างกำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆภาพนี้นะคะคือคำว่า คันค่ะ คอควายไม่อากาศนอหนูนะคะหมายถึง อาการที่อยากเกานะคะ ต่อไปภาพต่อไปภาพนี้คือคำว่าอะไรคะผู้หญิงกำลังอุ้มท้องอยู่ ภาพนี้คือคำว่า คันนะคะแต่เป็นคอควาย รอหันแล้วก็พอสำเภากะลัดนะคะหมายถึง ท้องนะคะเห็นไหมคะอ่านเหมือนกันเขียนไม่เหมือนกันและความหมายไม่เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กๆดูภาพนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ซ่อม ถูกต้องค่ะ ซ่อมคำนี้ใช้ซอโซ่นะคะ หมายถึงทำของที่ชำรุดให้ดีขึ้น ภาพต่อไปล่ะคะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ไม่มีใครไม่รู้จักใช่ไหมคะ คือคำว่า ซ่อม ซ่อมคำนี้ใช้สอเสือนะคะ หมายถึง เครื่องใช้จิ้มอาหาร กินคู่กับช้อนนะคะ ช้อนส้อม ตัวอย่างต่อไปค่ะเด็กๆ เด็กๆดูภาพนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ ไม่มีใครตอบไม่ได้ใช่ไหมเอ่ย คือคำว่า จัน จันคำนี้นะคะ จอจานไม้อากาศนอหนู ทอทหารรอเรือกะลันนะคะ หมายถึง ดวงเดือน หรือพระจันทร์นะคะ ต่อไปภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย คือคำว่า จันเหมือนกัน แต่เขียนจอจานไม้อากาศนอหนู ทอทหารนอหนูการันนะคะ หมายถึงต้นไม้ที่มีเนื้อไม้ ดอก หรือผลมีกลิ่นหอมนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ อ่านออกเสียงเหมือนกัน เขียนไม่เหมือนกัน และความหมายไม่เหมือนกันนะคะ